เมื่อแว่นเดิมบอกว่าไม่ไหวแล้วนะคะ ทั้งเลนส์ลอกเสื่อมสภาพค่าสายตาเปลี่ยนรวมถึง fitting แว่นที่ใส่ไม่สบายหน้าแล้ว โดยปกติแล้วลูกค้ามีใช้งานแว่นตาสลับกับคอนแทคเลนส์บ้างนะคะ แต่ช่วงหลังมานี้บอกว่าแว่นเดิมเริ่มมองไม่ชัด มีปัญหาในการขับรถตอนกลางคืนร่วมด้วยนะคะ วันนี้เลยอยากจะมาเช็คค่าสายตาและตัดแว่นใหม่ แว่นเดิมของลูกค้าเป็นดีไซน์ oversize นะคะ ตอนนี้ก็ยังถูกใจดีไซน์หน้าแว่นใหญ่เหมือนเดิม แต่หลังจากวัดค่าสายตาเรียบร้อยแล้วนะคะ มีปัญหาสายตาเพิ่มขึ้นทั้งสายตาสั้นและสายตาเอียงเลยค่ะสำหรับคนที่ไม่เคยใส่แว่นสายตาเอียงมาก่อนเลยนะคะ ใน part ของการทดสอบความสบายตาอาจจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งค่ะ final ค่าสายตาในรอบนี้นะคะ รวมแล้วค่าสายตาเพิ่มขึ้นมาถึงหลักร้อยเลยค่ะ ถึงแม้ลูกค้าจะถูกใจแว่นหน้ากว้างนะคะ แต่ทางร้านก็แนะนำให้เลือกรุ่นที่มีขอบด้านข้างช่วยเก็บเลนส์ได้ดีประมาณนึง จะได้ช่วยทั้งในแง่ของความสวยงามและน้ำหนักเบาในการสวมใส่อยู่ค่ะ เนื่องจากเนื้องานที่ต้องใช้งานหน้าจอวันหนึ่ง 8-9 ชั่วโมงต่อวันนะคะ ตัวคุณสมบัติเลนส์ลูกค้าเลือกเป็นเลนส์กรองแสงหน้าจอพร้อมค่าสายตาค่ะ